สวัสดีครับ ผมโจ้จักรกริช พาละพลครับผม
ครับจีโอครับพูดถึงฟอร์มการเล่นของตัวเองในเมื่อวานนี้นะครับว่า ยิงไปแล้วหนึ่งประตูสร้างความมั่นใจให้ตัวเรายังไงครับ
ก็ผมก็รู้สึก รู้สึกปลดล็อกครับ เป็นประประตูแรกในนามทีมชาติไทยครั้งแรกของผมครับผม แล้วก็ ผมรู้สึกดีใจนะที่ทำประตูได้ แต่ผมก็ต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะครับผม
ครับหลังจากที่ได้เล่นไปเมื่อวานนี้เราได้เห็นจุดบกพร่องหรือว่าจุดไหนที่เราต้องการแก้ไขทั้งส่วนตัวและของทีมครับ
ส่วนตัวผมนะครับ ตัวผมก็เมื่อวานก็ยังเล่นขาดขาดเกินๆครับ แบบ ยังปรับจังหวะไม่ได้ครับ ก็ต้อง มาแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองก็ค่อนข้างเยอะครับ เมื่อวานก็ยังแบบไม่ลงตัวครับ แต่ส่วนส่วนมุมมองของผม ในทีมครับ เราก็ต้องแก้ไขเรื่องแบบ ความเข้าใจเกม แล้วก็ เน้นการต่อบอลอะไรเงี้ย เหมือนเรามาเจอบอล pressing อย่างเงี้ย เราจะแกะบอลไม่ค่อยได้ครับ เมื่อวานแล้วก็ เรื่องพื้นสนามคือแบบ ผมว่ามันก็มีส่วนนิดนิดนึงครับ แต่ มันก็เล่นในสนามเดียวกันทั้งทั้งคู่แข่งแล้วก็เราครับ แต่เราจะพยายามแก้ไขตัวเองครับ โอเคครับผม
ครับผมพูดถึงท่าดีใจครับมาจากอะไรหรือว่าเป็นการสื่อยังไงครับผม
การท่าดีใจ <laughs> อ๋อ เป็นท่าดีใจของ <coughs> ท่าสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดที่ผมอยู่ครับ เป็นท่าจงอางครับผม
เป็นยังไงครับถ้าถ้า
ท่าอย่างนี้ครับ
เป็นการสื่อถึงสโมสร
ครับ ถึง ใช่ครับ
ขอนแก่นยูไนเต็ด
ตาตาสโมสรของสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดครับผม
ครับถ้ามีโอกาสทำประตูอีกก็ยังจะใช้ท่านี้อยู่ไหมครับ
ยังจะใช้ครับ เพราะว่าเป็นสโมสรที่ให้โอกาสผมมาเล่น ทีมชาติไทยครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลชาวไทยนิดนึงครับ
ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับ ช่วยเชียร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ อีกสองเกมที่เหลือ พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ แล้วก็จะเก็บพยายามเก็บหก หก หกแต้มให้ได้ แต่ อยากให้โฟกัส นัดต่อนัดครับผม อยากให้โฟกัสนัดต่อนัด เกมหน้า ทั้งสองเกมไม่ง่ายครับ แต่เราจะไม่ประมาทคู่ต่อสู้ครับ จะทำให้ดีที่สุดครับผม สวัสดีครับ ฝากถึงแฟนบอล เอ่อ ฝากถึงแฟนบอล ขอนแก่นยูไนเต็ดด้วยนะครับ ช่วยเชียร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม พวก พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด จะ เก็บ หกแต้ม กลับไปให้ทีมชาติไทยนะครับ